ไป
พี่ ถามพี่เบล ถามถึงเรื่องน่ารักร้องเพลงหน่อย มีการรีรีไม่ไม่ไม่มีการรี repost แบบว่า ผู้สาวขาเลาะอะไรอย่างเงี้ยในในไอจีใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่ไม่สกู เออแล้วคนจับโยงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จับโยงเรื่อง
แบบว่าหนูไปร้องเพลงในอีเวนต์เมื่อก่อนก่อน
อ๋อเหมือนมีคนเอาคลิปเก่าของเบ
นะแล้ว เออคลิปเก่ามา
มารี
ล
repost
มาโพสต์อีกครั้ง
แล้วก็มาจับ
แล้วก็
หนึ่ง
สถานการณ์ด
ไปเชื่อมกับ
ไป
ราม่า
เรื่อง
เชื่อมกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เกิด
เกิดขึ้น
เอาทีละเรื่องอ่ะถ้าเป็นเพลงล่าสุดคือเป็นเป็นอีเวนท์ที่ไปมาล่าสุดเนี่ยแหละค่ะ
ปัจจุบัน
เออ
อืม
เออ
ซึ่งเขาอะ request เพลงสนุกสนุกซึ่งเพลงในสต็อกก็คือมีเพลงนี้
เออ
แล้วก็เพลงนี้เหมือนจะไม่โดนลิขสิทธิ์
เออ อ๋อ
<laughs> ก็เลย ก็เลยมาเป็นเพลงนี้ค่ะ
ผู้สาวขาเลาะใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ส่วนส่วนเพลงอื่นๆก็ก็ก็เห็นอยู่ค่ะ ก็
เออ
เออ
มีแบบมา repost
ตอนตอนที่เบลมันมีคนเขาเอาคลิปเก่ามา
เออ
repost แล้วบางคนก็เข้าใจผิดไปว่าเอ้ย เป็นงานใหม่ที่เบลมาร้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเรา
จับโยง
งงไหมลูก
ตกใจไหมหรืองงไหม
อืมแปลว่าก็คงจะเป็นเรื่องปกติละมั้งคะเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสอะไรอย่างเงี้ยอืมตัวเบลเองไม่ได้อะไร
ไม่งั้นพี่
เออ
ไม่งั้นเบลพี่ถามกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไปหลายคนค่อนข้างเป็นห่วงสภาพจิตใจเรา
เออ
เบลได้รับกำลังใจตรงนี้ยังไงบ้างกับคนที่เข้ามาเม้นต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอขอบคุณทุกคนแหละค่ะก็เบลมีความสุขดีกับปัจจุบันค่ะ
อืมมีเครียดหรือมีอะไรมะเพราะเพราะมันก็มีหลายอย่างที่คนรู้สึกว่าไทม์ไลน์ไม่ตรงกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่อง
มีคนจับผิดเรื่องเวลาว่ามันซ้ำปูซ้ำซ้อน
เออกับเรื่องราวที่ผ่านมากับอดีต
อืมก็ สำหรับเบลนะคะเบลคิดว่าทุกคนคงมีวิธีการดำเนินชีวิตที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่สำหรับเบลเบลรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่นัยสำคัญกับเบลอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเบลก็อยากจะโฟกัสกับปัจจุบันของเบลมากกว่าแล้วก็อยากมีความสุขในการใช้ชีวิตดีกว่า
อืม
ค่ะ
หลายคนอยากรู้เรื่องไทม์ไลน์อะค่ะแบบทางนู้นบอกว่า ปีกว่า แต่คนก็มองว่ายังเลิกกับเราไม่กี่ปีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะก็เบลโฟกัสกับปัจจุบันดีกว่า
แต่ว่าตอนนี้คือใจเบลก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วใช่ไหมคะไม่
อืม
ไม่
<laughs> เบลโอเคค่ะเบลโอเคเบลมีความสุข
อืม
กำลังใจเยอะถึงขั้นยอด
ดีค่ะ
follow ไอ จี พุ่งขึ้นมาแบบเยอะมากๆใช่ไหม
มันเพิ่มขึ้น
อ๋อ
เบล
ก็ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าจะบอกจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแหละค่ะเพราะว่าคือเอ่อเรื่องทั้งหมดอะคืออย่างที่เบลบอกมันมัน
เห็น อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรดีอะเบลไม่อยากให้มาโฟกัสที่ตัวเบลสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากแบบไม่อยากไม่อยากเป็นจุดสนใจไม่อยากให้โฟกัสเบลเพราะว่าคือเบลก็โอเคกับปัจจุบันนี้แล้วก็เนาะมันก็ต้องแบบอืม move on อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนสนใจในเรื่องของเบลมากกว่า
จริงๆเบลอยากขอบคุณกำลังใจยังไงบ้างเพราะว่าหลายคนกลัวเบลจะแบบว่า
ค่ะ
เออ
ฮิวตัวเองไม่ขึ้นแบบว่า
ห่วงห่วงมากๆเออสุดๆ
เออห่วงความรู้สึกของเบล
แค่เรา
เลย
เหมือนตอนนี้ทุกคนเป็นเบลว่า
โพสต์รูป แค่เราโพสต์เออ
เจ็บ
เออทุกคนเป็นเบลละ
หรือว่าแค่เราโพสต์รูปแรกทุกคนก็จับเป็นประเด็นแล้วว่าเบลเคลื่อนไหวแล้วนู่นเนี่ยแค่ไป
อ๋อ
เออ
ทำบุญคนก็รู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราอยากจะบอกยังไงกับคนที่เขาให้กำลังใจเราอย่างนี้
ก็ขอบคุณละกันค่ะน้อมรับละกันนะคะแต่ว่าทุกๆอย่างที่โพสต์ไปไม่ได้มีนัยยะอะไรทั้งสิ้นก็คือใช้ชีวิตกับปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะอืม
อืม อืม
เบลเบลก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเบลไม่รับงานอีเวนต์เลย เขาไม่อยากตอบเรื่องดราม่า
เบลก็เพิ่งไปมานะที่จริง
เออ
<laughs> ค่ะ
เพราะเพราะในข่าวมันบอกว่าเขาก็จ้างล้านหนึ่งเบลก็ไม่ไปเออ
พี่พลอยยังไงคะ
พยักหน้านี่คือยังไงพี่พลอย
จริง รับค่ะ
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 รับค่ะรับค่ะไป
รับค่ะ
เออ
ได้ค่ะ
รับค่ะราคาเดิมค่ะ
ไม่ ไม่เคยปฏิเสธใช่ไหม
พร้อม
ไม่ปฏิเสธ
อืม จริงๆก็
เออ
ค่ะ
พร้อมออกงานปกติรับงานปกติ
อืม
ใช่รับงานทำงานปกติ
เออ
ไม่ได้มีงานไหนที่
เลย
cancel ไปใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มี
อืม
cancel เลย
เบลพูดถึงคำว่า move on ของเบลนิดนึงค่ะ move on ความหมายของเบลตอนนี้คือหมายความว่า move on ที่จะแบบสามารถมีรักใหม่ได้แล้ว หรือ move on ในการใช้ชีวิตนะลูก
คือสำหรับตัวเบลมันก็คือปัจจุบันแหละมันก็แบบทำปัจจุบันให้มีความสุขทำอะไรแล้วมีความสุขก็แบบก็ทำก็อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
เอ่อ ถ้าหนุ่มคนใหม่ ตอนนี้แบบมาขายอะไรยังไงมาจีบมาแบบดิวไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็พร้อม พร้อมไหมคะ
ได้ไหมคะ
ก็ถ้าโอเคถ้าแบบคุยและคลิกหรือมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
เอออย่างตอนตอนอืม
อ่ะแล้วที่ อ่ะแล้วที่ไปทำทำบุญ
อ่ะที่ไปทำบุญกับน้องพีคกองทัพ
ทำบุญกับกองทัพพีค
คนก็เลยจับไปเลยว่าเออ
ก็ระพี
อ๋อคือ
พี่พีค
คือความจริงอ่ะเบล ช่วงวันพระที่ผ่านมาที่เป็นวันหยุดยาวเบลได้ไปทำบุญที่เขาใหญ่แล้วพอเบลกลับมาเบลก็แบบเออลงรูปปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแบบช่วงใกล้ๆกับที่น้องไปน้องไปทีหลังไง
ค่ะ อืมอืม อ๋อเอาไม่ได้ไปพร้อมกัน
ก็เลยมาถามว่าไม่ใช่ไม่ไม่ได้ไปพร้อมกัน
คนละรอบ
ใช่น้องก็เลยมาถามว่าแบบเออไปถวายเทียนที่ไหนดีเพราะว่าที่ที่ไปคนเยอะเบลก็เลยแนะนำ
อ่าแต่จริงๆกับน้องไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ก็
ไม่งั้นพี่
ก็
พี่ทำเหมือนชาวบ้านเลยตอนนี้มุมมองความรักเขาเป็นยังไงบ้าง
หรอ
ชาวบ้านหนึ่ง
แต่บ้านหนึ่งอะ
เออ มุมมองความรักตอนนี้เรามองมันเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้าง
โฟกัสยังไงหรือว่ากับคนที่เข้ามาหรือว่าเราอยากอะไรอีก
อืม
อืมก็ เบลก็ยังมองเรื่องความรักเป็นเรื่องสวยงามอยู่แหละคือถ้าเออมีความรักแล้วเป็นกำลังใจที่ดีให้กันก็เป็นสิ่งที่ดีอืมเบลก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความรักที่ดีมันก็ดีนะ
อืม
อืม
เออ
อืม
มันต้องไขว่คว้าไหมหรือมันต้อง
ไม่
เออ
เออ
เราอยู่
เราสวย
อย่าไป
สวย
เราอยู่เฉย
ไม่ ต้องอย่าไปหาต้องอย่าไปรู้สึกแบบอยากมีถ้ามันอยากมันจะยิ่งผลักออกไปค่ะ
ๆเออ อ๋อ
ๆเบลล่า
แล้วเดี๋ยวเขาจะผลักเขาเข้ามาเอง
หลายคนหลายคนเลยหลายคนเลยมองว่า
เออเดี๋ยวรอผลักเข้ามา
เออหลายคนมองว่าทุกวันนี้หัวกระไดเราจะไม่แห้งเพราะว่าด้วยความที่เป็นเบลล่าเออ
เออ
เพราะเราสวย
อ่าไหนไหนน้องอิงร้องเพลงประกอบหนังเรื่องนี้นะคะขอยืม
อ่า
เออ
คำน้องอิงมาว่าการนอนก็เป็นสิ่งสำคัญ
ว่า คือทุกวันทุกวันนี้ขอนอนก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะพักผ่อนก่อนเหรอ
เออ
ใช่เพราะว่าแบบเออมันแน่นมากๆเลยค่ะตอนเนี้ย
พี่เบลแล้วอย่างงี้พี่เบลจะมีความกังวลไหมถ้าสมมติต้องไปไหนกับเพื่อนผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็จับโยง
คนจะจับผิดจับจ้อง
จะจับโยง
แล้ว
โฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
ตลอด
เบลว่าเบลก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละค่ะก็แบบเหมือนทำทุกอย่างตามปกติอ่ะ
เออ เออ
เออถ้าคนไหนใช่เดี๋ยวเบลออกบอกเองเนาะไม่ปิด
อืม ใช่ไม่ปิดค่ะ
จะจีบได้เนอะ
อ่า
จีบได้
ตอนนี้ผู้ชายกับ
ได้แต่ไม่ค่อยมีเวลา
ผู้ชายกับผู้ชายกับการนอนแล้วก็เงินเลือกอะไรดีคะ
เลือกไปนะ
เลือกนอน
อ๋อ
รวยแล้วสวยด้วย
เออ
โอเคค่ะ